สวัสดีครับเพื่อนๆชาวหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่นี่เหมือนเคยครับ วันนี้ก็มีหลากหลายเรื่องราวที่หยิบยกมาฝากเพื่อนๆกัน ไม่ว่าจะเป็นกรณีที่ตัวของทางแกรี่เนวิลอดีตแบ็คขวากัปตันทีมระดับตำนานของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีการออกมาพูดพาดพิงถึงสโมสรของเราอย่างน้อยๆ 2 เรื่อง เรื่องแรกก็คือการที่เขาชี้ชัดลงมาเลยว่าตำแหน่งแชมป์ในฤดูกาลนี้จะต้องตกเป็นของทางปืนใหญ่อาร์เซนอลอย่างแน่นอน ส่วนเรื่องที่ 2 ก็คือจุดอ่อนของทางลิเวอร์พูลที่ตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตควรจะรีบกำจัดออกไป ก็คือในรายของทางมิลอสเคอร์เคส ด้านเพื่อนซี้ของเขาอย่างทางเจมี่คาราเกอร์เองก็มีการออกมาตำหนิติติงเลยว่า ในตอนนี้ทีมของเรากำลังเผชิญหน้ากับวิกฤต และดูเหมือนทางอาร์เนอร์สล็อตเองก็ยังจะหาทางออกมาจากวิกฤตดังกล่าวข้างต้นไม่ได้เสียด้วย ด้านผู้บริหารของเราอย่างทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปเจ้าของสโมสร ก็มีกระแสรายงานข่าวออกมาว่ากำลังพิจารณาอย่างหนักเกี่ยวกับอนาคตของสล็อตณปัจจุบัน และในตอนนี้มันมีแคนดิเดตอย่างน้อยๆถึง 2 คนที่ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดคุยกัน คนแรกก็คือตัวของทางเยอร์เกนคล็อปอดีตนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของเรา แต่หากสุดท้ายแล้วตัวของคล็อปปฏิเสธที่กลับมานั่งเก้าอี้อันคุ้นเคยอีกครั้งซินาดีนซีดาน อดีตผู้จัดการทีมระดับตำนานของทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดก็เป็นคนที่ทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปหมายปองอยากจะได้เขาเข้ามาสานฝันในการทำทีมของเรากลับไปสู่ความยิ่งใหญ่ให้ได้ ทีนี้เราจะมาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้กันก่อนเลย ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับตัวของทางมิลอสเคอร์เคส หลังจากเราก็เพิ่งจะไปคว้าตัวเขามาจากทางเดอะเชอรี่บอร์นมัธเมื่อช่วงซื้อขายตลาดนักเตะซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยสนนราคา 40 ล้านปอนด์แต่เราก็ต้องยอมรับข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นเลยว่า ในตอนนี้ตัวของทางเคอร์เคสนั้นยังไม่สามารถที่จะแสดงผลงานออกมาได้อย่างที่ทุกคนคาดหวัง และนั่นก็คือจุดที่ตัวของทางเนวิลนำมาขยี้เลยว่าฟูลแบ็กนี่แหละมันได้กลายมาเป็นจุดอ่อนของลิเวอร์พูลในการแข่งขันฤดูกาลนี้อย่างแท้จริง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับตัวของทางเคอร์เคสด้วย ผมคิดว่าตลอดช่วงเวลาหลายเกมที่ผ่านมา ซึ่งลิเวอร์พูลประสบความพ่ายแพ้ทั้งๆที่พวกเขาสมควรจะคว้าชัยชนะมาครองได้ มันเป็นเพราะว่าพวกเขาไม่สามารถที่จะแปรเปลี่ยนโอกาสกลายมาเป็นประตูได้นะ เนวิลกล่าว แล้วหากคุณย้อนกลับไปดูตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นฤดูกาลนี้ ผมก็บอกไปตั้งแต่แรกแล้วว่าฟูลแบ็กของพวกเขามันยังไม่ใช่คนที่ใช่ บางทีอิบราฮิมาโคนาเต้หลาย ๆ ครั้งก็ทำในสิ่งที่ไม่เหมาะสมนะ เวอร์กิลฟันไดต้องพยายามแบกทีมเอาไว้ โดยที่มีทางอาริสันเบเกอร์คอยช่วยเหลืออยู่ด้านหลังเขา แน่นอนว่าคุณมี 2 ผู้เล่นระดับ World Class ที่สามารถจะโชว์ฟอร์มได้อย่างดีเยี่ยม นั่นก็คือทางฟานไดค์และอาลิสัน แต่ในส่วนอื่นๆแล้วมันเหมือนกับว่าไวรัสได้ติดเชื้อไปทั่วทีมของพวกเขาเลย หนึ่งในคนที่ผมเห็นว่ามันชัดเจนมากที่สุดว่าเป็นจุดอ่อนก็คือในตำแหน่งแบ็กซ้ายนะ นั่นเป็นจุดที่ทางลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องรู้สึกเป็นกังวลใจกัน มิลอสเคอร์เคสต่อให้เขาสามารถที่จะทำประตูได้ แต่ผมจับตาดูเขามาโดยตลอดเลยนะ ผมคิดว่านี่แหละคือจุดที่คุณจำเป็นจะต้องรีบเปลี่ยนตัวเขาออกไปจากทีมได้แล้ว นอกจากนี้ผมก็ยังรู้สึกเป็นกังวลใจเกี่ยวกับตำแหน่งแบ็คขวาด้วย เชอร์บี้ฟริมปงดูไม่เหมือนผู้เล่นในตำแหน่งแบ็คขวาเลยนะ ส่วนทางครอนอร์แบดลีย์เองเขาเป็นนักเตะที่เปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์ แต่เมื่อทีมประสบกับความยากลำบากและเสียประตูแบบนั้น ความกดดันมันจึงถาโถมเข้ามาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ไหนๆก็เปิดประเด็นว่าด้วยการออกมาแสดงความคิดเห็นของทางแกรี่เนวิลกันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดกับเรื่องนี้ให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลย แต่เราจะขยับมาดูทัศนะของเขาในภาพรวมของการแข่งขันแย่งชิงตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้กันบ้าง หลังจากที่ตอนออกสตาร์ท5นัดแรกของซีซั่นนี้ลิเวอร์พูลของเรารั้งตำแหน่งเป็นจ่าฝูงของตาราง โดยเคยทิ้งห่างทางอาร์เซนอลไกลลิบถึง 5 คะแนน แต่หลังจากนั้นใครจะคาดคิดกันว่าในอีก 4 เกมต่อมาลิเวอร์พูลของเราสะกดคำว่าชนะไม่เป็น แถมเป็นการปราชัยรวดเดียวทั้ง 4 เกมเลย นั่นจึงทำให้ณปัจจุบันอันดับของเราไหลลูดลงมาลังอยู่เพียงแค่อันดับที่ 7 ของตารางเท่านั้น และโดนทางเดอะกันสเนอร์ทิ้งห่างไปถึง 7 คะแนนเข้าให้แล้ว นี่จึงเป็นโอกาสทองที่ตัวของทางเนวิลจะมีการออกมาเคลมเลยว่า คนที่สมควรจะคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้ มันไม่ใช่แชมป์เก่าอย่างทางลิเวอร์พูลของเรา หากจะเป็นอาร์เซนอลของทางมิเกลอาร์เตต้ามากกว่า หลังจากที่เขาก็เคยทำนายทายทักเรื่องนี้มาปีแล้วปีเล่า และเขาก็เชื่อมั่นว่าท้ายที่สุดแล้วในฤดูกาลนี้ สิ่งที่เขาได้ทำนายเอาไว้ มันจะเกิดขึ้นกลายมาเป็นความจริงเสียที หากจะมีปีไหนที่อาร์เซนอลจะได้แชมป์มันก็ต้องเป็นปีนี้แหละ ผมเชื่อว่านี่จะเป็นปีของพวกเขานะ เนวิลกล่าวระหว่างที่เขาไปจัดรายการให้กับทาง Sky Sports สำนักข่าวชื่อดังของประเทศอังกฤษ ผมเองมีการทำนายทายทักเอาไว้ว่าอาร์เซนอลจะก้าวขึ้นมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ในช่วง 3 ปีหลังสุดนะ และปีนี้ก็เป็นปีที่ 4 เข้าให้แล้วที่ผมมีการทำนายเอาไว้แบบนี้ แม้ว่า 3 ครั้งก่อนหน้านี้คำทำนายของผมมันจะผิดอยู่ก็ตาม แน่นอนว่าเมื่อปีที่แล้วพวกเขาก็พลาดไปไม่เยอะเลยนะ แต่สิ่งที่พวกเขาพัฒนาปรับปรุงขึ้นมาอย่างชัดเจนในการแข่งขันฤดูกาลนี้ ก็คือเรื่องของความคงเส้นคงวา นั่นแหละจะทำให้พวกเขาสามารถที่จะก้าวขึ้นมาและคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปครองได้ในปีนี้ บางทีมันอาจจะไม่ถึงขั้นที่พวกเขาจะเก็บได้ 100 คะแนนหรืออะไรแบบนั้น หรือแม้กระทั่ง 90 คะแนนมันก็อาจจะไม่ถึงด้วยนะ แต่ผมคิดว่าบางทีแค่คุณได้คะแนน 80 กว่าๆ คุณก็น่าที่จะสามารถคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้ได้แล้ว และผมก็มีความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยมเลยว่า พวกเขาจะทำเช่นนั้นได้ด้วย เรามาลุยกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ หลังจากฟังการออกมาแสดงความคิดเห็นของทางแกรี่เนวิลกันไปแล้ว อีกหนึ่งคนที่เราจะไม่ฟังทัศนะของเขาไม่ได้เลยก็คือเพื่อนซี้ของทางเนวิลอย่างทางเจมี่คาราเกอร์ อดีตปะกลักระดับตำนานของเรานั่นเอง เมื่อเขาก็มีการออกมายอมรับแบบตรงไปตรงมาเลยว่า จากสถานการณ์ณปัจจุบันที่ทางลิเวอร์พูลของเราแพ้มาถึง 4 เกมติดต่อกัน มันสามารถพูดได้อย่างเต็มปากเลยว่า ในตอนนี้ทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตนั้นกำลังเผชิญหน้ากับวิกฤตครั้งใหญ่หลวงกันเลยทีเดียว แน่นอนว่าการที่คุณพ่ายแพ้มา 4 เกมติดต่อกัน และโดยเฉพาะการที่เราเพิ่งจะบุกไปพ่ายแพ้ให้กับทางเบรนท์ฟอร์ดในการแข่งขันนัดล่าสุด เราสามารถพูดได้อย่างเต็มปากเลยว่า ในตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังเผชิญหน้าอยู่กับหายนะนะ คาร์ลาเกอร์กล่าวระหว่างการที่เขาให้สัมภาษณ์กับทางสกายสปอร์ตด้วยเช่นเดียวกัน การที่คุณได้เห็นทีมแชมป์เก่าที่มีการทุ่มเงินลงไปมากมายในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่ได้รับผลการแข่งขันออกมาแบบนี้ เราจึงบอกได้เลยว่ามันคือวิกฤตการณ์ของทางลิเวอร์พูลแล้วณเวลานี้นะ แน่นอนว่ามันย่อมจะต้องมีการตั้งคำถามมากมาย และจะต้องเป็นคำถามแบบจริงจังด้วยในห้องแต่งตัว ระหว่างตัวของทางนักเตะทีมงานสตาฟโค้ชผู้จัดการทีมหรือแม้กระทั่งคนที่อยู่เหนือกว่าเขาขึ้นไปนะ หากคุณลองมองดูสิ่งที่ทางลิเวอร์พูลได้ทุ่มเงินลงไป แน่นอนว่าสิ่งที่พวกเขาคาดหวังมันย่อมจะต้องดีกว่านี้มาก และดีมากขึ้นกว่านี้อีกหลายเท่าตัวเลยล่ะ แต่ถ้าคุณไปลองดูไม่ว่าจะเป็นเรื่องสภาพจิตใจหรือสภาพร่างกายของพวกเขาณเวลานี้ หลายสิ่งหลายอย่างมันดูไม่ค่อยจะเข้าที่เข้าทางนะ และผมก็มองว่าพวกเขายังทำมันได้ไม่เพียงพอที่จะออกมาจากวิกฤตการณ์ในครั้งนี้ได้ ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ หลังจากเราฟังวิกฤตที่เกิดขึ้นกับทีมของเราณปัจจุบันกันไปแล้ว คราวนี้เราจะมาดูเรื่องราวที่เฉพาะเจาะจงกับหนึ่งในคนที่เราเองก็เพิ่งจะไปซื้อตัวเขาเข้ามาร่วมทีมแบบสดๆร้อนๆในช่วงวัน deadline ของตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ที่ผ่านมากันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางอเล็กซานเดอร์ อิซัก ดาวยิงทีมชาติสวีเดนที่เราไปซื้อตัวเขามาจากทางสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดด้วยสนนราคา 125 ล้านปอนด์ซึ่งเป็นค่าตัวที่แพงที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของฟุตบอลอังกฤษ แล้วก็แพงที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของทีมเราอีกด้วย อย่างไรก็ตามตอนก่อนที่ทางอิซักจะย้ายเข้ามานั้น เจ้าตัวก็มีการปฏิเสธที่จะลงเล่นและฝึกซ้อมกับทางนิวคาสเซิลจึงทำให้เมื่อเขาได้ข้ามฟากมาสู่ถิ่นแอนฟิลด์ของเรา เจ้าตัวจึงมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสภาพความฟิตและมาจนกระทั่งถึงปัจจุบัน เขาเองก็ยังไม่สามารถที่จะเรียกเร้นฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของเขากลับคืนมาได้อีกเลย นั่นทำให้หนึ่งในคนที่มีการออกมาวิพากษ์วิจารณ์ตัวของทางอิซักแบบตรงไปตรงมา ก็คือตัวของทางคริสซัตตัน อดีตหัวหอกของพรีเมียร์ลีกที่ณปัจจุบันเขาเองก็ผันตัวมารับงานเป็นกูรูให้กับทาง BBC Sport ผมรู้สึกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวของทางอเล็กซานเดอร์ อิซักมันได้แสดงให้เห็นแล้วว่าคุณทำอะไรเอาไว้แบบไหน คุณก็ย่อมจะต้องรับผลกรรมของตัวเองไปนะ ซัตตันกล่าว การที่ทางอิซักขาดสภาพความฟิตและไม่มีความเฉียบคมเหมือนในตอนนี้ มันก็เป็นเพราะว่าตัวของเขาเองขาดการฝึกซ้อมกับทางนิวคาสเซิลเขาเองไม่ได้ช่วยเหลือตัวของเขาเองเลยนะ เขารู้แต่ว่าจะต้องพยายามผลักดันการย้ายไปอยู่กับทางลิเวอร์พูลเท่านั้น นั่นอาจจะเป็นสิ่งที่เขาต้องการนะ แต่สิ่งที่เขาได้พยายามทำลงไปนั้น มันก็ได้ส่งผลกระทบตามมาหลอกหลอนเขาอยู่ในเวลานี้ด้วย การที่เขาร้างราสนามไปนานเช่นนั้น ไม่มากก็น้อย มันย่อมที่จะต้องส่งผลกระทบต่อฟอร์มการเล่นของเขาอยู่แล้ว และมันก็จะทำให้คุณได้รับบาดเจ็บง่ายมากขึ้นด้วย อเล็กซานเดอร์ อิซักเป็นนักเตะที่ดีเกินกว่าที่คุณจะไม่สามารถทำประตูได้เลยแบบนี้นะ สถานการณ์ทั้งหมดมันได้ส่งผลกระทบต่อทางลิเวอร์พูลอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ มันก็เป็นเพราะตัวของเขาเองนั่นแหละที่ขาดเรื่องสภาพความฟิต และมันก็ทำให้เขาเวลาไปอยู่ในพื้นที่สุดท้าย ไม่สามารถจะจับจังหวะของตัวเองได้อย่างที่มันควรจะเป็น เรามาลุยกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ คราวนี้เราจะมาดูทัศนะของหนึ่งในนักเตะที่ก็เพิ่งจะย้ายมาอยู่กับทีมของเราในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาโดยเช่นเดียวกัน นั่นก็คือในรายของทางเชเดมี่ฟริมปงแบ็คขวาความเร็วสูงของเรานั่นเอง เพราะนับตั้งแต่ที่เขาย้ายมาสู่ทีมของเรา เจ้าตัวก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสภาพความฟิตและอาการบาดเจ็บตามเล่นงานเขาอยู่เป็นนิจเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามการย้ายมาอยู่กับทางลิเวอร์พูลของเรานั้น มันก็ทำให้ตัวของทางฟริมปงได้มีโอกาสมาลงเล่นกับบรรดาแข้งดัชเพื่อนร่วมทีมชาติของเขาอีกหลายต่อหลายคนด้วย ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือกัปตันทีมของพวกเขาอย่างทางเวอร์กิลฟานไดนั่นเอง นั่นทำให้ล่าสุดระหว่างที่เขาไปออกรายการให้กับทางช่อง TikTok ของทาง TNT Sport สำนักข่าวชื่อดัง หนึ่งในคำถามที่ตัวของทางฟริมปงถูกยิงเข้ามาเลยก็คือ ใครกันคือนักเตะที่แข็งแกร่งมากที่สุดในการแข่งขันเวทีพรีเมียร์ลีกเท่าที่เจ้าตัวเคยเห็นมา ซึ่งคำตอบที่เขาได้ให้กลับมานั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเลยครับ หากแต่เป็นกัปตันทีมชาติฮอลแลนด์ แล้วก็เป็นกัปตันทีมลิเวอร์พูลของเราอย่างตัวของทางฟานไดนั่นเอง หากถามว่าใครคือนักเตะที่แข็งแกร่งที่สุดในเวทีพรีเมียร์ลีกนะหรอ ผมคิดว่าเราจำเป็นจะต้องมอบมันให้กับตัวของทางเวอร์กิลฟานไดนะฟริมปงกล่าว ทั้งนี้มันยังมีอีกหนึ่งคำถามที่ตัวของทางฟริมปงก็ได้ถูกสอบถามในการไปออกรายการเดียวกัน นั่นก็คือใครกันคือนักเตะที่ถนัดเท้าซ้ายที่เก่งที่สุด ซึ่งเขาเองก็มองว่ามันมีหลายต่อหลายคนที่ทำได้ดีในส่วนนี้ ไม่ว่าจะเป็นทางดาบิดซิมบา อดีตดาวเตะระดับตำนานของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือแม้กระทั่งทางฮาเต็มเบนอาฟา อดีตปีกตัวเก่งของทางสาลิกาดงนิวคาสเซิล แต่ท้ายที่สุดคนที่เขาจิ้มเลือกมาก็คือตัวของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์ของเรานั่นเอง หลังจากนี้คือนักเตะที่เราก็ต้องยอมรับข้อเท็จจริงเลยว่า แม้ว่าผลงานของเขาในการแข่งขันฤดูกาลใหม่นี้อาจจะ drop ลงไปบ้าง อาจจะตกลงไปสักเล็กน้อย แต่หากเราดูกับภาพรวมที่เขาได้เคยทำผลงานกับทีมของเราเอาไว้ตลอดช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมา ซาลาห์ก็ยังคงเป็นนักเตะถนัดเท้าซ้ายที่เก่งที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์คนหนึ่งอย่างแท้จริง ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ หลังจากเมื่อสักครู่นี้เราได้ฟังคำชื่นชมของทางเชเรมี่ฟริมปงที่มีต่อเพื่อนร่วมทีมชาติของเขาอย่างทางเวอร์กิลฟานไดกันไปแล้ว คราวนี้เราจะขยับมาดูทัศนะของทางไรอันกราเวนแบร์กห้องเครื่องดัชแมนของเราเองกันบ้าง เพราะหนึ่งในจุดเด่นมากที่สุดของทางฟานไดนอกเหนือจากความสามารถในการเล่นเกมรับของเขาแล้ว เจ้าตัวเองก็ยังถือได้ว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่มีความเป็นผู้นำในตัวของเขาเองสูงมาก ดังนั้นมันจึงไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมนอกเหนือจากการจะเป็นกัปตันทีมให้กับทางลิเวอร์พูลของเราแล้ว เขาเองก็ยังได้รับการแต่งตั้งให้เป็นกัปตันทีมชาติฮอลแลนด์อีกด้วย นั่นจึงทำให้ระหว่างการที่ตัวของทางกราเวนแบกนั้นไปให้สัมภาษณ์พิเศษกับทาง British GQ และหนึ่งในคำถามที่เขาถูกสอบถามมาเลยก็คือ หากต้องเลือกเพื่อนร่วมทีมสักหนึ่งคนที่เขาเชื่อว่าจะสามารถก้าวขึ้นมาเป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีมต่อไปได้ในอนาคตข้างหน้าได้นั้น เขาจะเลือกใครกัน ซึ่งจากคำถามนี้เองตัวของทางกราเวนแบกก็มีการตอบกลับมาแบบแทบจะไม่ต้องคิดเลยว่ามันจะต้องเป็นทางฟานไดอย่างแน่นอน บางทีผมคิดว่ามันคงจะเป็นตัวของทางเวอร์กิลฟานไดนะกราเวนแบกกล่าว เขาเป็นกัปตันทีมของเรา และผมก็สามารถที่จะพูดได้อย่างเต็มปากเลยว่า หากคุณไปดูมุมมองของเขาและรวมไปถึงความรู้เรื่องฟุตบอลแล้ว เขาจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะสม ซึ่งผมก็เชื่อว่าเขาจะทำหน้าที่การเป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีมได้แน่ ปัจจุบันตัวของทางฟานไดเองก็อายุอานามเข้าหลัก 34 ปีไปแล้ว ซึ่งก็หมายความว่าในตอนนี้เขาเองก็อยู่ในช่วงท้ายของเส้นทางอาชีพแบบเต็มทน ดังนั้นหากวันใดมันถึงตอนที่ตัวของทางนักเตะรายนี้ ประกาศแขวนสตั๊ดเลิกเล่นฟุตบอลไป การที่เราอาจจะได้เห็นเขาก้าวขึ้นมารับบทบาทเป็นโค้ชหรือแม้กระทั่งผู้ช่วยผู้จัดการทีม หรือใครจะรู้กันว่าบางทีเขาอาจจะก้าวขึ้นมาเป็นผู้จัดการทีมในอนาคตข้างหน้าก็ได้ด้วยบุคลิกความเป็นผู้นำสูงของเขานั่นเอง หลังจากฟังหลากหลายเรื่องราวเกี่ยวกับตัวของทางเวอร์กิลฟันไดซึ่งส่วนใหญ่แล้วเป็นในแง่ของคำชื่นชมกันไปแล้ว คราวนี้เราจะมาดูสถิติที่เรียกได้ว่าตัวของเขาเองก็คงจะไม่อยากให้มันเกิดขึ้น หลังจากในการแข่งขันนัดล่าสุดที่เราบุกไปปราชัยให้กับทางผึ้งน้อยเบรนท์ฟอร์ด 3-2 นั้น ตัวของทางฟานไดก็ไปพลาดท่าเสียทีทำทีมของเราเสียลูกจุดโทษ แม้ว่าลูกดังกล่าวข้างต้นนั้น ในตอนแรกผู้ตัดสินจะเป่าให้เป็นเพียงแค่ลูกฟรีคิกก็ตามที เพราะว่าสุดท้ายทีมงาน VAR ก็มีการเข้ามาแทรกแซงในจังหวะดังกล่าวข้างต้น ว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนเส้นเขตโทษ จึงทำให้สุดท้ายแล้วมีการกลับคำตัดสินและชี้ให้เป็นจุดโทษกับทางฝั่งของทีมเจ้าบ้าน นั่นจึงทำให้มันเกิดหนึ่งในสถิติที่ตัวของทางฟานไดค์เองก็คงไม่อยากจะให้มันเกิดขึ้น หลังจากตลอดเส้นทางอาชีพของเขานับตั้งแต่ที่ลงเล่นในสีเสื้อของทางลิเวอร์พูลเรามา นี่เป็นลูกที่ 4 แล้วที่ตัวของทางฟานไดค์ทำให้ทีมเสียจุดโทษไป แล้วมันก็มีนักเตะอีกเพียงแค่ 4 คนเท่านั้นในหน้าประวัติศาสตร์ของสโมสรเราที่ทำสถิติได้ย่ำแย่กว่านี้ โดยคนที่ทำให้ทีมเสียจุดโทษไป 5 ลูกนั้นมีอยู่ด้วยกัน 2 คน ได้แก่ในรายของทางซามี่ฮูเปียและฟิลบาร์ฟ ส่วนทางมาร์ตินสเคอร์เทลนั้นอยู่ในอันดับเหนือขึ้นไป หลังจากเขาทำทีมของเราเสียลูกจุดโทษรวมไปทั้งสิ้น 6 ครั้งด้วยกัน ส่วนคนที่ทำให้ทีมของเราเสียลูกจุดโทษมากที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ เพื่อนๆพอจะเดาออกไหมครับว่าเขาคือใครกัน ซึ่งผมเชื่อว่าในจุดนี้เพื่อนๆหลายท่านน่าจะพอเดากันออก ใช่แล้วครับ เขาคนนั้นก็คือตัวของทางเจมี่คาราเกอร์นั่นเอง หลังจากเขาเคยทำทีมของเราเสียลูกจุดโทษไปมากที่สุดเป็นประวัติการณ์ถึง 9 ลูกกันเลยทีเดียว ซึ่งในตอนนี้ฟานไดค์เองก็ยังคงห่างไกลกับสถิติของทางคาราเกอร์ค่อนข้างเยอะ เรามาลุยกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ คราวนี้เราจะขยับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับความกดดันที่ตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตกำลังได้รับกันบ้างดีกว่า เพราะอย่างที่ได้บอกไปแล้วว่า หลังจากที่ทีมของเราประสบความปราชัยมาถึง 4 นัดติดต่อกันในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกมันจึงทำให้เสียงวิพากษ์วิจารณ์ทั้งหลายนั้นถาโถมเข้าใส่ตัวของทางสล็อตอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการออกมาแสดงความคิดเห็นของแฟนบอลในสื่อสังคมออนไลน์ที่เรียกได้ว่าไม่ไว้หน้าทางสล็อตกันเลย ทั้งๆที่เขาก็เพิ่งจะนำทีมของเราผงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองได้อย่างยิ่งใหญ่ในการแข่งขันฤดูกาลที่แล้ว มันถึงขั้นที่มีการทำแคมเปญ Slot Out หรือเป็นการเรียกร้องให้เกิดการปลดตัวของทางสล็อตออกจากตำแหน่ง และก่อนหน้านี้ก็มีรายงานข่าวออกมาว่าทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปเจ้าของสโมสรของเราเองก็มีการนำเรื่องนี้ไปพิจารณาและพูดคุยกันในบอร์ดบริหารของสโมสรด้วย โดยหากมันเกิดขึ้นจริงคนที่ทีมของเราอยากจะได้ตัวเข้ามาสานงานต่อมากที่สุด ก็คือทางเยอร์เกนคล็อปอดีตนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของเรานั่นเอง ทว่าล่าสุดก็มีรายงานข่าวจากทาง Anfield Index สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะว่ามันมีอีกหนึ่งแคนดิเดตที่อาจจะเรียกได้ว่า Perfect สำหรับสถานการณ์นี้ด้วย นั่นก็คือตัวของทางซินาดีนซีดาน อดีตผู้จัดการทีมและนักเตะระดับตำนานของทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริด หลังจากปัจจุบันตัวของทางซีดานเองก็ยังว่างงานอยู่ และเขาก็ผ่านการพิสูจน์ฝีมือการคุมทีมมาแล้ว สมัยที่เขาคุมทีมในถิ่นซานติอาโกเบร์นาบิวและช่วยให้ทางเรอัลมาดริดขึ้นมาผงาดคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ถึง 3 สมัยติดต่อกัน เป็นครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์ พร้อมด้วยแชมป์ลาลิก้าอีกถึง 2 สมัยด้วยกัน นอกจากนี้การที่ทางซีดานสามารถคุมซุปเปอร์สตาร์ดังมากมายสมัยที่เขาคุมทัพอยู่ที่นั่นได้อย่างอยู่หมัด จึงทำให้ทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปมีความมั่นใจว่า หากเขาตอบรับการมาคุมทีมลิเวอร์พูลของเราที่ณปัจจุบันก็เต็มไปด้วยดาวเตะระดับซุปเปอร์สตาร์ดังมากมาย ก็น่าจะทำให้ผลลัพธ์ออกมาเป็นไปอย่างที่เราคาดหวังเอาไว้ ดังนั้นจึงหมายความว่าในตอนนี้ตัวเลือกแรกของทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปยังคงเป็นทางเยอร์เกนคล็อปป์และตัวเลือกลำดับถัดมาก็คือตัวของทางซีดานนั่นเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะขึ้นอยู่กับว่าพวกเขาจะตอบรับการเข้ามาคุมทัพในถิ่นแอนฟิลด์ของเราหรือไม่ด้วย แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ